สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 มูลนิธิซิโก้ได้โพสต์ข้อความขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของน้องดอม ดวงเพชรพรหมเทพ นักเรียนทุนมูลนิธิซิโก้ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 หมูป่าที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ได้ทุนมูลนิธิซิโก้ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ล่าสุดมีรายงานว่าได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุที่ประเทศอังกฤษแล้ว คืบหน้าคดีที่คุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์ดาราสาวชื่อดังออกมาเปิดโปงเครือข่ายเว็บพนันมาเก๊า888 ล่าสุดกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 คุมตัวนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรหรือเบนซ์เดมอนผู้ต้องหาร่วมกันจัดให้เล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงินไปฝากขังที่ศาลอาญาถนนรัชดาพร้อมคัดค้านการประกันตัว การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ของพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยองค์ประชุมสภาครบไม่ล่มอย่างที่กังวลกันแม้จะมีการเปิดประชุมช้าไป 40 นาทีโดยเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีสสลาออกเพิ่มอีก 2 คนได้แก่นางแพงศรีพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปไตยและนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ทำให้ขณะนี้มีสสเหลือ 418 คนองค์ประชุมสภาจะต้องได้กึ่งหนึ่งก็คือ 209 คน กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นเรียกร้องไปยังรัฐบาลจีนกรณีผลการวิเคราะห์วัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุได้ซึ่งลอยเหนือน่านฟ้าของญี่ปุ่นหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 2562 2563 และ 2564 โดยที่ญี่ปุ่นมองว่าน่าจะเป็นบอลลูนจารกรรมหรือบอลลูนสอดแนมของจีนที่ส่งเข้ามาซึ่งญี่ปุ่นจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีกในอนาคตเพราะการที่ต่างชาติลุกล้ำน่านฟ้าของญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้